ถ้าเป็นวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ณชาจะได้บอกรักคุณแม่ ณชาไม่มีโอกาสที่จะบอกรักคุณแม่ได้อีกแล้วตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไป ณชาจะบอกรักแม่ยังไง
ขอโทษสำหรับทุกอย่าง ต่อให้ไม่ดียังไงก็ขอโทษที่ไม่ดี ก็ไม่ได้อยากร้ายไม่ได้อยากปากแหลมไม่ได้อยากทะเลาะ แค่กลัว ว่าจะไม่เหลือใคร ขอบคุณแม่นะที่อยู่ข้างๆมาตลอด ก็ อย่าเพิ่งไปไหนนะ อยู่กันก่อน ทนทนด้วยกันก่อน พ่อไม่อยู่แล้วก็อยู่กันแค่นี้เนาะ ลูกรักแม่ รักมาก ต่อให้ลูกเป็นคนที่ไม่ดียังไงแม่ก็อยู่ข้างๆ ขอโทษสำหรับทุกอย่างค่ะ ลูกรักแม่มากนะ